ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตล้อมือสองอีกแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ เอาลงให้จุใจเลยนะคะ โปรโมชั่นเล้าๆนะคะ ก่อนสงกรานต์นะคะ แต่งสวยแต่งหล่อกลับบ้านกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ มีล้อออฟโรดนะคะ มีออฟเวลออฟลึกราคาเบาๆนะคะ จัดให้เล้าๆเลยนะคะ รอบนี้นะคะ มี RE มีเวลเลนโซนะคะนี่มีเขากวางนะคะ ใครหาแบบนี้นะคะ แล้วก็มี TE ราคาเบาๆเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6,900 บาทนะคะ ราคาเริ่มต้น 6,900 บาทนะคะ ย้ำนะคะ ราคาเริ่มต้น 6,900 บาทนะคะ ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ อยู่เลียบคลอง3ลำลูกกานะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0951199659 นะคะ เดี๋ยวไล่จากออฟโรดกันเลยนะคะ เดี๋ยวชี้ให้ดูนะคะ ราคา 6,900 เป็นชุดไหนนะคะ เริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากออฟโรดเลยนะคะ อันนี้แม็กออฟโรดนะคะ เป็นหยดน้ำนะคะ งานยาชินะคะ งานไทยนะคะ มาพร้อมกับยางแม็กซิส265 70 16 นะคะ เป็นยางปี 18 นะคะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นแม็กงานยาชินะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาหลักพันเท่านั้นเลยนะคะ รอบนี้หยดน้ำจัดให้เล้าๆแน่นอน ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทนะคะ 9,900 บาท ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ราคาเพียง 9,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ มาแล้วก็ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นออฟโรดนะคะ แต่ไม่รู้เรียกลายอะไรนะคะ เป็นยางปี 21 นะคะสำหรับใครชอบยางใหม่ๆ ปีใหม่นะคะ ดอกหนานะคะ ยางกิตินะคะ ปี 21 นะคะ นี่เลยนะคะ ล้อสวยนะคะไร้ตำหนิเลยนะคะ ยางเป็น 265 70 16 นะคะถ่ายดอกยางให้ดูนะคะ ดอกหนาๆเลยนะคะ นี่นะคะ ถ่ายดอกยางให้ดูนะคะ นี่นะคะ ล้อสวยกิ๊บค่ะ ยางปี 21 นะคะสำหรับใครชอบยางปีใหม่ๆนะคะ ยางกิติด้วยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 11,900 บาทค่ะ ยางปี 21 นะคะ ชุดนี้นะคะ ย้ำนะ 11,900 บาทนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ชุดนี้นะคะ สุดคุ้มนะคะ ใครหายางปีใหม่ๆ ใช้ยาวๆนะคะ ชุดนี้เลยนะคะ ล้อกิ๊บมากนะคะ ยางปี 21 นะคะ เบิกเหมือนเบิกใหม่ยางล้อใหม่ยางใหม่นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเพียง 11,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ แล้วก็มีเวลออฟลึกมาฝากกันนะคะ ราคาเล้าๆเลยนะคะ ก็เลยเอามาโชว์ด้านหน้าให้ดูนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นแม็กเวลออฟลึกนะคะ ยางเป็น2 275 40 18 คู่หน้านะคะ แล้วก็เป็น 285 40 18 นะคะ ปี 20 กับปี 21 นะคะ ล้อเงาเงาเลยนะคะ ล้อเงาเงาเลยนะคะ ที่เห็นเงาเงาเลยนะคะ งาน MI นะคะ งานหนุ่มเม้งนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ ดอกยางนะคะ นี่นะ ราคาเล้าๆเลยค่ะ ยางปี 20 21 สุดคุ้มนะคะ ล้อเวลออฟลึกนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ หรือ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ ชุดนี้นะคะ เวลเงาๆเลยออฟลึกด้วยงานหนุ่มเม้งด้วย ราคาจัดให้อยู่ที่ 10,900 บาทค่ะ โอ้โห เวลเปิด 12,000 13,000นะคะ ชุดรอบนี้นะคะ เวลถูกๆเลยนะคะ 10,900 บาทค่ะ ยางปี 20 21 นะคะ 10,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ ชุดนี้นะคะ มาจัดไปนะคะ ราคาเล้าๆแบบนี้ต้องรีบจับต้องเลยนะคะ เวลนะคะ งานหนุ่มเม้งด้วยเงาเงาด้วย 10,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ มาเดี๋ยวพาดูราคาถูกๆกันบ้างนะคะ ลูกค้าใครมีงบประหยัดนะคะ แล้วอยากใส่ล้อแต่งนะคะ เราก็จัดให้นะคะ ราคา 6,900 บาทหล่อเหมือนกันนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นแม็ก TE 37 สีดำนะคะ ยางเป็น 255 50 18 นะคะ ดอกหนาอยู่นะคะนี่นะคะ ดอกหนาอยู่นะคะ ชุดนี้นะคะนี่นะคะ ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทค่ะ ได้ทั้งล้อทั้งยางนะคะ 6,900 บาทเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ย หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ 6,900 บาทค่ะนะคะ 6,900 บาทนะคะ จัดเลยนะคะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางนะคะ ไปวิ่งหล่อกันเลยนะคะ 6,900 บาทนะคะสำหรับ6รูนะคะสำหรับ5รูเราก็มีนะคะ มี6แล้วก็ต้องมี5จัดให้นะคะ ราคาเล้าๆนะคะ นี่ชุดนี้นะคะ เป็นแม็ก TE 37 หยอดแดงนะคะ ยางเป็นยางแก้มเตี้ยนะคะ265 40 18 นะคะ คู่หน้าเป็น235แจ้งผิดนะคะ คู่หน้าเป็น235 40 18 นะคะ คู่หลังเป็น265 40 18 เป็น265 35 18 นะคะ นี่นะคะ ดอกยางมีกินนะคะ นี่เลยนะคะ เป็น TE 37 หยอดแดงนะคะ ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ จัดไป 6,900 บาทค่ะนะคะ ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ หยอดแดงด้วย 6,900 บาท ได้ทั้งแม็กทั้งยางแบบนี้เลยนะคะ 6,900 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะ มาจัดราคาเล้าๆให้ลูกค้าก่อนนะคะ แล้วก็นี่นะคะ มีแม็ก TE 37หยอดแดงนะคะ ชุดนี้นะคะได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะ ยางก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะราคา 6,900 บาทนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยหรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระจัดไปเพียง 6,900 บาทค่ะนะเวลราคาเบาๆเราก็มีนะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นแม็กเวลนะคะ มันก็จะมีรอยนะคะ ก็จะมีรอยบ้างนะคะ นี่นะ นี่นะคะ มีรอยบ้างนะคะ แต่ราคาเล้าค่ะ เอาไปปัดเงาคุ้มนะคะ ชุดนี้นะคะ หรือใส่แบบไม่ปัดเงาก็คุ้มนะคะ นี่ยังล้อยังเงาเงาอยู่เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ 7,900 บาท แม็กเวลนะคะ ได้ยางด้วย 255 55 18 ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ นี่นะคะ 255 นะคะรถไม่เตี้ยมากนะคะรถไม่โหลดนะคะ นี่นะคะ นี่ได้แบบนี้เลยนะคะ 7,900 บาท 6 รูนะคะ ชุดนี้นะคะ มา ต่อเลยนะคะ แล้วก็มี TE 37 5รูชุดนี้ เดี๋ยวลูกค้าบอกหมุนกล้องหมุนไปหมุนมานะคะ นี่นะคะ TE 37ชุดนี้นะคะ พร้อมยาง 255 50 นะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มี TE 37ชุดนี้นะคะ เป็นก้านแบนๆนะคะ กว้างเท่ากันทั้ง 4 วงเลยนะคะ กว้าง9 ออฟ 0นะคะ เป็นก้านแบนๆนะคะ ยาง 255 55 18นะคะ ราคา 7,900 บาทสำหรับใครอยากได้ล้อกว้างเท่ากันทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ ดอกยางก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ราคาอยู่ที่นะคะ 7,900 บาท ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ย หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ 7,900 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็ชุดนี้นะคะนำเสนอเลยนะคะ TE นะคะสำหรับรถตัวสูง ราคาเบามาก ราคาเบาแต่ล้อสวยนะคะล้อสวยเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ นี่นะคะ เนี่ยล้อสีเดิมๆนะคะ ดูดอกยางนะคะ ดอกสวยมากนะคะ นี่นะคะ ยางดอกสวยมาก ดอกหนามากนะคะ ชุดนี้นะคะล้อสีเดิมๆสวยๆกิ๊บๆเลย ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ยางไป265 60 18นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาท ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ยางก็ปีไม่ต่ำมากนะคะ ปี 18นะคะ สวยๆเลยนะคะ ชุดนี้นำเสนอเลย 7,900 บาทเท่านั้น ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ 7,900 บาท ชุดนี้น่าจับต้องมากนะคะ ล้อสวยนะคะ ยางไปวิ่งใช้อีกยาวเลยนะคะ 7,900 บาทค่ะ แล้วก็มี TE 37หยอดแดงนะคะ นี่เป็นงานหยอดแดงนะคะ ยางเป็น2 6 5 5 5 18นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาก็อยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ ยางดอกหนาๆเหมือนกันเลยนะคะฮีโร่ได้ฮีโร่แก้มขาวนะคะ ได้หยอดแดงด้วยราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ชุดนี้นะคะ 7,900 บาทค่ะนะคะแล้วก็มี TE 37นะคะ เป็นยางซูแม็กนะคะ265 60 18นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่หยอดแดงนะคะ ดอกยางก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะ 8,900 บาท ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ เป็น TE 37หยอดแดงนะคะ ล้อสีสวยเลย 8,900 บาทค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ใครชอบนะคะ เขากวางนะคะ สีอย่างนี้นะคะ ใครชอบนะคะ แปลกๆนะคะ ไม่มีใครซ้ำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวถ่ายชุดนี้ให้ดูค่ะ rare item นะคะ นี่เลยนะคะ เป็นแม็ก D1 FC นะคะ เป็นล้อเลนโซ่นะคะ ล้อเลนโซ่นะคะ แต่ราคาให้ราคาเท่าล้อธรรมดาเลยนะคะ ชุดนี้เป็นล้อเลนโซ่นะคะ ออฟลึกๆ ออฟกะละมังนะคะนี่จะถ่ายให้ดูแบบใกล้ๆนานๆกันเลยนะคะ เพราะว่าชุดนี้สวยมาก เป็นล้อเลนโซ่นะคะ D1 FC นะคะ นี่เลย D1 FC เป็นล้องานเลนโซ่นะคะ ฝาดุมครบ4ล้อเลยนะคะ ล้องานเลนโซ่งานแท้นะคะ ล้อกิ๊บกิ๊บเลยนะคะ เงาเงาวิบวิบเลยนะคะ ออฟกะละมังแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ออฟกะละมังออฟสวยมากนะคะ ออฟกะละมังเลย มาพร้อมกับยางปี 20 ใช้กันยาวๆเลยนะคะ นี่นะคะ ยางหน้าเป็น245 45 18นะคะ คู่หลังเป็น275 40 18นะคะ ล้อกิ๊บทุกวงนะคะ นี่นะคะ ได้ล้อเลนโซ่นะคะ สภาพเหมือนเบิกนะคะ เหมือนเบิกใหม่นะคะ ชุดนี้นะคะ D1 FC นะคะ งานเลนโซ่ ราคา 14,900 บาทค่ะ ล้อเลนโซ่ยางปี 20 นะคะ ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ 14,900 บาทนะคะ ได้จับต้องล้อเลนโซ่ด้วยยางปี 20 ดอกหนาๆกันเลยนะคะ ใช้ยาวๆกันไปเลย 14,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ อยากนำเหนือมากนะคะ มันสวยมากจริงๆนะคะ ออกกระมังเลยนะคะ 14,900 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ล้อแท้ด้วยนะคะ นะคะแล้วก็เดี๋ยวถ่ายเวลชุดนี้ให้ดูนะคะ DI SL นะคะ ออฟกะละมังนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางหน้าเป็น245 45 18นะคะ คู่หลังเป็น275 40 18นะคะ ดอกยางก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะล้อก็จะมีนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่รอยนะคะ เวลออฟกะละมังแบบนี้นะคะล้อเงาอยู่นะคะราคาอยู่ที่ล้อเงานะคะเงาเงาเลยนะคะราคาอยู่ที่ 11,900 บาทใส่รถ6รูตัวเตี้ยนะคะรถโหลดนะคะโหลดสวยนะคะหรือว่ารถแบบทรงเตี้ยๆหน่อยนะคะ ราคาชุดนี้นะคะ 11,900 บาทรอบนี้นะคะใครจะจับต้องเวลนะคะราคา เน้นมากเน้นให้ราคาไม่แรงเลยนะคะ 11,900 บาทนะคะก็ได้ออฟกะละมังใช้แล้วนะคะได้ออฟลึกใช้เลยนะคะ 11,900 บาทนะคะ มาเขากวางนะคะชุดนี้เขากวางนะคะเป็นสีบรอนซ์นะคะขอบเงานะคะ นี่ราคาเบาๆเลยค่ะ หล่อไม่ซ้ำใครนะคะชุดนี้นะคะหล่อไม่ซ้ำใครเลยยางเป็น2 3 5 40 18คู่หน้านะคะล้อสวยกิ๊บเลยนะคะไร้รอยนะคะคู่หลังเป็น2 6 5 3 5 18นะคะนี่เลยนะคะหล่อไม่ซ้ำใครนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เขากวางนะคะ5รู114นะคะใส่รถกระบะ5รู114นะคะชุดนี้นะคะนำเหนือเลยนะสีบอลขอบเงานะคะไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่หลักพันค่ะ 8,900 บาทค่ะ 8,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะชุดนี้นะคะ เนี่ย สวยนะคะนี่ดูนะคะ สวยนะ 8,900 บาทค่ะชุดนี้นะคะได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยค่ะ 8,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็มีเวลนะคะเวลออฟธรรมดานะคะก็หล่อได้ในราคาหลักพันค่ะยางหน้าเป็น2 4 5 4 5 18นะคะคู่หลังเป็น2 7 5 4 10 18นะคะ ชุดนี้นะคะราคาหลักพันค่ะได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะ 8,900 บาทนะคะได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะจะเปิดอยู่ 9,500 นะคะแต่คลิปนี้ลูกค้าเอาไปเลย 8,900 บาท 8,900 บาทนะคะชุดนี้นะคะจัดให้นะคะ แม็กเวลนะคะออฟ ธรรมดานะคะยางหน้า2 4 5 4 5 18คู่หลังเป็น2 7 5 4 10 18นะคะชุดนี้นะคะ 8,900 บาทนะคะชุดนี้นะคะใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ รถโหลดนะคะชุดนี้นะคะ 8,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะชุดนี้นะคะ แล้วก็มีแม็ก RE 30นะคะยางปี 21เลยนะคะสำหรับใครชอบสีน้ำตาลซี่เยอะๆนะคะแม็ก RE 30นะคะชุดนี้นะคะ แม็ก RE 30นะคะ มาพร้อมกับยางปี 21นะคะนี่ ถ่ายปียางให้ดูนะคะ ยางปี 21นะคะ ชุดนี้นะคะ แม็ก RE 30นะคะ ยางปี 21นะคะ ชุดนี้นะ ล้อสวยกริบเลยค่ะ สภาพเหมือนเบิกใหม่นะคะ ยางปี 21นะคะ ปีใหม่ๆ สดๆกันเลยนะคะ ดอกสดๆด้วยนะคะ นี่นะคะ ยางหน้าเป็น 245 45 18 คู่หน้านะคะ คู่หลังเป็น 275 40 18นะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ 11,900 บาทค่ะ นี่นะคะ ดอกยางดอกนิ่มๆ ใหม่ๆ สดๆนะคะ ชุดนี้นะคะ ได้ยางปี 21 ด้วยนะคะ ไปใช้ยาวๆเลยล้อสวยๆ กิ๊บๆ สีเดิมนะคะ ไร้รอยเลยนะคะ ราคาเพียง 11,900 บาทนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะรถโหลดนะคะ 11,900 บาทเลยนะคะ แล้วก็มีแม็กชุดนี้ค่ะ เป็น RE 30เหมือนกันนะคะ สีสวยเหมือนกันนะคะ มาพร้อมกับยางไทย ยางไทยนะคะ ยางไทยดีเซนตินะคะ ยางหน้าเป็น 245 45 18นะคะ คู่หลังเป็น 285 40 18นะคะ นี่เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทค่ะ ยางปี 19 นะคะ ชุดนี้ปี 21 11,900 ชุดนี้ยางปี 19 จัดให้เบากว่ากันแน่นอนนะคะ แต่ล้อสวยเหมือนกันนะคะ 10,900 บาทนะคะ จิ๊บจิ๊บเลยนะคะ 10,900 บาทค่ะ สีสวยสีสดนะคะ 10,900 บาท ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็มี 8.5 นะคะ เป็นล้อ RE 30นะคะ กว้าง 8.5 4 ลูกนะคะสำหรับใครที่หาสเปคไม่ล้นนะคะ ใส่แล้วไม่ล้นไม่ยื่นนะคะ นี่นะคะ ต้องใส่ล้อกว้าง 8.5 ไปเลยนะคะ อันนี้ล้อกว้าง 8.5 4 ลูกนะคะ 5 รู 114 นะคะ นี่เลยเก๋งใส่ได้กระบะใส่ได้นะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี 21 นะคะ ราคาเบาๆให้เลยค่ะ ชุดนี้นะคะ กว้าง 8.5 ทั้ง 4 วงเลยนะคะ 5 รู 114 นะคะ ใส่ยังไงก็ไม่ล้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทนะคะ ยางปี 21 นะคะ 10,900 บาท รถกระบะใส่ได้นะคะ เก๋งใส่ได้นะคะ 5 รู 114 นะคะ ใส่ได้นะคะ ชุดนี้นะคะ 8.5 ด้วย RE ด้วยจัดให้ลูกค้าเลย 10,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ มาแล้วก็มีโปรล้อใหม่ แม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ รอบนี้เล้ากว่าทุกรอบเลย นะคะแม็กใหม่แกะกล่องเลยนะคะยางเปอร์เซ็นต์นะคะ กว้าง 8.5 4 วงนะคะ ชุดนี้รอฟังราคาเลยค่ะ ชุดนี้นะคะแม็กไอแบนนะคะ กว้าง 8.5 4 วงนะคะ ไม่ล้นไม่ยื่นนะคะ ยางหน้าเป็น 235 เอ้ยยาง4เส้นเลยเป็น 235 60 18 นะคะ เป็นฮันกุกปี 19 นะคะ ราคาเล้าๆเลยแค่ราคานี้แค่เบิกล้อก็ไม่ได้แล้วนะคะ นะได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะ จัดให้ลูกค้าราคา 11,900 บาท ได้ทั้งแม็กทั้งยางวิ่งได้เลยนะคะ 11,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยดอกยางหนาๆกันเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ e-band นะคะ ย้ำนะคะล้อใหม่แกะกล่องนะคะ นี่เลยนะคะ ไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะคะ นี่นะคะ อยู่ครบนะ ไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยล้อไม่ได้มีตำหนินะคะ สี blue limited ด้วยนะคะ สี blue limited มือสองหาไม่มีแน่นอนนะคะ อันนี้ได้ล้อใหม่นะคะ สีเดิมนะคะล้อใหม่นะ ได้ล้อใหม่แกะกล่องเลย 11,900 บาทค่ะ ชุดนี้เล้ามากนะคะ มีชุดเดียวเท่านั้นนะคะ ราคานี้นะคะ ชุดอื่นก็จะอยู่ที่ 13,900 นะคะ จัดโปรนะคะ ชุดนี้จัดให้ลูกค้านะคะ 11,900 บาทค่ะล้อใหม่แกะกล่องนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ รถตัวสูงก็ใส่ได้นะคะสำหรับรถตัวสูงที่ใครใส่แล้วล้อยื่นนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่แล้วไม่ยื่นแน่นอนนะคะ ชุดนี้นะคะ มา 11,900 บาท คุ้มมากนะคะ แล้วก็มี SSR แจ้งผิดค่ะ TC นะคะ TC 005 นะคะ เป็นสีขาวนะคะ ยาง 275 40 18 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ยางเทพๆด้วยนะคะ นี่เลยยางหุ้มแม็กกำลังพอดีนะคะ TC 005 ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ราคามือสองถูกกว่ามือสองนะคะ ยางเป็นยางปี 21 นะคะ นี่เลยดอกหนาๆสดๆกันเลยนะคะ นี่นะคะล้อใหม่แกะกล่องนะคะ ยางปี 21 ด้วยนะคะ ใหม่แกะกล่องนะคะ ยางปี 21 TC 005 นะคะ ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ใหม่แกะกล่องเลยจัดโปรอยู่ที่ 13,900 บาทนะคะ ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ กว้าง 8.54 ลูกนะคะ ใส่ยังไงก็ไม่ล้นนะคะ กว้าง 8.54 วงนะคะ ใส่ยังไงก็ไม่ล้นนะคะ ใครหาสเปคไม่ล้นไม่ยื่นนะคะ ชุดนี้เลยนะคะ จัดล้อใหม่แกะกล่องให้ด้วยนะคะ 13,900 บาทไม่ล้นแน่นอนนะคะ ชุดนี้นะคะ จัดนะคะ นี่เลยล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์เราก็จะมีแค่2ชุดเท่านั้นนะคะ 11,900 บาทราคาเล้ามาก แล้วก็ 13,900 บาทค่ะ มาถ่ายต่อเลยนะคะ ที่ล้อมือสองนะคะ ล้อมือสองก็จะถ่ายต่อเลยนะคะ แม็ก CE 28นะคะ แม็กงานอีตันด้วยนะคะ ล้องานไทยทั้ง2ชุดเลยนะคะ ราคาเพียง 7,900 บาทนะคะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะ CE 28 งานอีตันนะคะ ล้องานไทยเลย มี2ชุดนี้นะคะ 7,900 บาท ชุดละ 7,900 บาท ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะนี่นะคะ ดอกยางก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ1ชุดนะคะ 7,900 บาท แล้วก็ชุดนี้อีก1ชุดนะคะ ดอกยางก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะ2ชุดนี้เลยราคาชุดละ 7,900 บาทเล้ามากนะคะ งานอีตันล้องานไทยนะคะ ไม่มีซ่อมนะคะ ราคานี้นะคะ 7,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีเวลราคาหลักพันให้ดูอีกนะคะ มา อีก2ชุดแล้วนะคะ เวลราคาหลักพันเลยนะคะ อันนี้เป็นแม็กเวลออฟลึก D1F นะคะ D1F เป็นแม็กเวลออฟลึกยางฮีโร่ R11 255 50 18 นะคะ ยางแก้มขาวเลยนะคะ ดอกหนาๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ดอกหนาๆเลยนะฮีโร่ R11 นะคะ ราคาหลักพันค่ะ เป็นแม็กเวลออฟลึกด้วยนะคะ กว้าง 9.5 4 ลูกนะคะ กว้างเท่ากันด้วย 9.5 4 วงอีกนะคะ สลับหน้าหลังสบายเลยนะคะ ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาหลักพันค่ะ จัดให้ลูกค้าอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ แม็กกว้าง 9.5 ทั้ง 4 วงเลยนะคะ ล้อเวลออฟลึกนะคะ ยางฮีโร่ R11 ด้วย 9,500 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ กว้าง 9.5 4 ลูกนะคะ ชุดไหนที่ไม่ได้แจ้งความกว้างนะคะ ก็คือกว้าง 9.5 10.5 นะคะ ชุดไหนที่แจ้งความกว้างนะคะ คือกว้างเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นชุดนี้นะคะ กว้าง 9.5 4 วงนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเล้ามากค่ะ 9,500 บาทค่ะนะ แล้วก็มีแม็กเวล5รู114 อีก1ชุดค่ะ ยางเป็น245 45 18 คู่หน้าคู่หลังเป็น275 40 18 นะคะ ล้อก็จะมีรอยบ้างนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ยางนะคะ245 45 18 คู่หน้าคู่หลัง275 40 18 นะคะ ปี 18 นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาหลักพันเหมือนกันค่ะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะ 8,900 บาทฟังไม่ผิดนะคะ ใส่แม็กเวลนะคะ ใส่รถกระบะ5รู114 ยาง2427 ยางชุดดอกหนาๆแบบนี้ด้วย 8,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ เนี่ย มานะคะ เดี๋ยวไล่ข้างในให้ดูอีกนิดนึงนะคะ Max CE 28 นะคะ ยาง265 60 18 นะคะ ดอกสดมากนะคะสำหรับรถตัวสูงนะคะ ดอกชุดนี้สดมากนะคะ CE 28 ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทค่ะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ 10,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ มา ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ ตั้งอยู่เลียบคลอง3ลำลูกกานะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0951199659 นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นะคะ เป็นเบอร์โทรนะคะ 0951199659 นะคะ หรือว่าใคร อยากมาดูของได้ที่ร้านนะคะ ปักหมุดพิมพ์เข้า Google เลยพิมพ์ GPS เลยนะคะ ร้าน พิมพ์ว่าพูนลูนยางแตกนะคะพอพานสระอูนอหนูลอลิงสระอูนอหนูพูนลูนยางแตกนะคะ ไม่ต้องพิมพ์คำว่าร้านนะคะ พิมพ์พูนลูนยางแตกเลยนะคะ GPS ขึ้นเลยนะคะ มาดูที่ร้านได้นะคะ แวะถามแวะดูก่อนได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะ turn ล้อนะคะ มีล้อเดิมอยาก turn เปลี่ยนล้อซิ่ง หรือว่ามีล้อซิ่งอยู่แล้ว อยากจะ turn เปลี่ยนลายอย่างนี้นะคะ เรารับ turn ล้อทุกสภาพนะคะ เอามา turn ราคาก็จะลดไปอีกจากที่แจ้งนะคะ ราคาที่เราแจ้งทั้งหมดเนี่ย turn ล้อก็จะลดไปอีกนะคะ บางคัน turn แลกฟรี บางคัน turn เพิ่ม 500 พันกว่า แล้วแต่ล้อที่ลูกค้าเอามา turn นะคะ ราคานะคะ แล้วแต่ล้อที่ลูกค้าเอามา turn เลยนะคะ นี่คลิปนี้นะคะ ก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะ มาอัปเดตล้อมือสองให้ดูเลยนะคะ รีบจัดรีบเคลียร์นะคะ รีบลงให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะคะ จะได้ดูอัปเดตได้เห็นของใหม่ๆเข้ามานะคะ ชุดรอบนี้นะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตล้อมือสองให้ดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงรีวิวที่ลูกค้ามาเปลี่ยนให้ดูเรื่อยๆนะคะเผื่อจะเป็นแนวทางให้ลูกค้าสำหรับใครอยากจะแต่งใส่ล้อนะคะ คลิปนี้นะคะ จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ